มาแล้วครับขบวน 259 นะครับ เคลื่อนขบวนออกจากชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ เข้าที่ประแจหมายเลข 10 นะครับ เพื่อออก ทางรถไฟสายตะวันตกนะครับ กาญจนบุรี สำหรับขบวน 259 นะครับ ต้นทางธนบุรีนะครับ ไปทาง น้ำตกนะครับ ปู่ GEK นะครับ ทำขบวน 259 นะครับธนบุรีน้ำตก วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GK 4040 นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน 259 ครับ
อยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ